มาครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะไปซื้อไอติมกินกันนะครับ โดยวันนี้เราจะขี่เจ้าไก่น้อยกันไปนะครับ เจ้าไก่น้อยก็คือมอเตอร์ไซค์ที่ป้าอาร์ตใช้ตั้งแต่ตอนป้าอาร์ตยังเป็นเด็ก จนตอนนี้อายุของไก่น้อยก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับทุกคน แต่ก่อนที่เราจะไปเราต้องลองมาสตาร์ทดูก่อนนะ ว่ามันจะสตาร์ทติดหรือเปล่า เฮ้ยท่าทางไม่ดีแล้ว สตาร์ทยังไงก็ไม่ติดนะทุกคน จนสุดท้าย เฮ้ย ติดแล้ว เด็กๆดีใจกันใหญ่เลย จะได้ขี่ไก่น้อยไปเซเว่น ระยะทางไกลพอสมควรเลยนะครับ แต่ในที่สุดเราก็มาถึงแล้ว มาเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลย เดี๋ยวเราไปดูว่าเด็กๆจะซื้ออะไรกัน นั่นไง ว่าแล้วเด็กๆไปที่ตู้ไอติมที่ประจำของเด็กๆเขา ในที่สุดเจ้าไก่น้อยก็พาพวกเรามาซื้อไอติมสำเร็จแล้ว